สวัสดีครับเช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรนะครับวันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังมาฟังกันนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 แรม 12 ค่ำเดือน 3 เป็นวันมะเมียไม่ถูกกับชวดและเป็นวันธงชัยเหมาะกับการทำงานมงคลขึ้นบ้านใหม่ออกรถและแต่งงานครับเวลามงคลวันนี้ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นสีมงคลวันนี้เฮงยืนหนึ่งคือคุณที่เกิดปีมะแม่ครับอิทธิพลของดาวคู่มิตรส่งพลังให้งานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารเฮงยืนหนึ่งครับคุณที่เกิดในปีจอเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และธุรกิจของครอบครัวครับคุณที่เกิดในปีขานโดดเด่นในเรื่องของงานราชการทหารตำรวจเป็นพิเศษมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เที่ยวไทยรับพลังบวกในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปรับพลังบวกดีๆที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ผืนดินแห่งล้านนาสายบุญค้ำฟ้ายังศรัทธารับพลังบวก สักการะพระธาตุสีจอมทองขอพรพระธาตุประจำปีนักษัตริย์บนแดนบุญเหนือนภาเสริมบารมีแก่ผู้สักการะบูชาไหว้พระวัดลอยเคราะห์ให้ชีวิตมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะลอยเคราะห์ลอยโศกให้หมดไป กราบหลวงพ่อทันใจ บันดาลความหวังใหม่ ช่วยให้ชีวิตมีแต่ความสำเร็จ สูงที่สุดสวยที่สุดรวยที่สุดสุขสุดๆดอยอินทนนท์แดนหิมพานต์ต้นทานเมืองไทยภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศ เที่ยวได้บุญเที่ยวได้กินเที่ยวได้ฟินเที่ยวรับพลังบวกรับพลังจากธาตุลมที่จังหวัดเชียงใหม่สัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์กลับมาพบกับผมในเช็กดวงยืนหนึ่ง Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยฮานามิไม่มีอโลนที่โซนเพื่อน